รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง กุลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว มูลนิธิรักไทย น้ำหอมปรับอากาศเดลี่เฟรชหอมทุกที่ที่มีเดลี่เฟรช ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต โลกสวยสดใสขับขี่ปลอดภัยดื่มเปปทีนทุกวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chris Delivery
คริส ดีลิเวอรี่รายการที่จะเสิร์ฟภาษาอังกฤษร้อนๆไปถึงบ้านคุณผู้ชม
อืม
อย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลาบ่ายสองโมงห้านาทีช่องห้าปีแปดแล้วนะจ๊ะภาษาอังกฤษแซ่บกว่าเดิม
แซ่บกว่าเดิมเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
เสิร์ฟตลอดเสิร์ฟทุกวันเวลาโอ้เปลี่ยนไปยังไงก็ยังแซ่บเหมือนเดิม
ใช่ครับ ทุกสัปดาห์ก็ต้องชวนคนมาช่วยเสิร์ฟกันด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วคนนี้นะฮะรับรองว่าเสิร์ฟเก่งมากเพราะอะไรรู้ไหม
อะไรเอ่ย
ครับฮะ
บ้าพลังคุณแอนดี้เขมพิมุ
โอ้โห
กโอ้ยนี่ดูภาพพลัง
พลังพลังพลัง
โอ้โอ้โอ้โห โอ้โหแข็งแรงจริงแอนดี้สวัสดีครับ
แน่นมาก สวัสดีสวัสด
นี่ คราวที่แล้วที่คุณมาเนี่ยมือของคุณเนี่ยตอนนั้นน่ะมัน
ี ยังไม่สมานดีเลย
ประมาณตอนนั้นประมาณเท่าไหร่
เออ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
แปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้วนะ
โอ้ยินดีด้วยดีใจ
ครับผม
อืม
โอเคนะครับผม
มากดีใจเห็นแอนดี้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมรับงานตอนนี้งานเยอะมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่
ก็ตอนนี้ละครก็เข้ามาสามเรื่อง
อ๋อดี
นี่
นะครับแล้วก็
ดีดี
ดูสิพลังงานเยอะ
งานเพลงก็ ยังทำเหมือนเดิมงานทุกอย่างคืองานสำคัญแต่งานเพลงคืองานสำคัญกว่า
นะ นะฮะ
เห
นี่ไง
อ๋ออันนี้
รอ
ที่เราแบบ
คือสิ่งที่เรารักเลย
คือ
เพราะทำเพลงแต่ละเพลงใช้เงินเยอะนะ
อืม
ใช่ครับก็ชุดสามชุดที่ผ่านมาก็สามล้าน
กำไร
กำไรสามล้านเลยเหรอ
ขาดทุนนะ
เนี่ย
ก็ก็คือคือมันเป็นเงินที่เราเก็บมาแล้วตั้งใจเพราะว่าเรา
โอ้
โถแอนดี้
เราเราไม่มีบริษัทที่มาค้ำจุน
เอาน่ะสามล้านเองพี่จะทำไปสองอัลบั้มนะแกมมี่เสียไปหนึ่งตึกเลยนะ
เขาย้ายเฉยๆเขาไม่ได้สูญเสียเขาย้าย
ใช่
ย้ายหนีพี่อะ
ใช่ครับทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปเจอคุณแอนดี้ในช่วง
ขอให้โทรมา
Speak Out นะครับแต่ตอนนี้เราไปเรียนภาษาอังกฤษในช่วง Go Out กันก่อนเลยนะครับ
เอาไลน์มา
โอเคค่ะ
ในช่วง Go Out ของเราวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็พาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเพราะวันนี้เนี่ยนะครับเรามาอยู่ในกิจกรรมที่มีชื่อว่า The English Family Camp with Chris Delivery โดยไทยประกันชีวิตหรือ Thai Life Insurance นั่นเองครับ นอกจากจะมาสนุกสนานกันที่นี่แล้วรวมถึงการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ สมาชิกในครอบครัวทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ก็ยังสามารถที่จะมา tighten their relationships with their family members นะครับ tighten นะฮะก็คือทำให้แน่นสานความสัมพันธ์นะครับในสมาชิกครอบครัวนะครับให้แน่นแฟ้นมากขึ้น กิจกรรมของเรานะ English Camp ของเราเนี่ยนะครับผมใน สอง วันนี้มันเป็นแบบ adventure style
ลุยแหลกเลยล่ะครับ
ใช่
แหมพูดอย่างนี้นี่ผมชักอยากจะรู้แล้วครับว่ากิจกรรม adventure ที่เราจัดเอาไว้ให้เนี่ยมันเป็นแบบไหน
กิจกรรมแรกเลยนะครับผมจะมีชื่อว่า The Treasure Hunt นั่นเองครับ เกมตามล่าทรัพย์สมบัติผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับ เขาจะได้รับเนี่ยนะครับผมคำใบ้ก็คือ clues and hints เนี่ยนะครับผม they have to read it carefully read it carefully ก็คือต้องอ่านอย่างดีๆ เอาละครับ อ่านคำใบ้หมดแล้วนะ มันไม่ได้เรียงนะ It's not in order. It's up to you where you want to go. I guarantee that you will have a good workout. You will have a good workout แปลว่าคุณจะได้มีการออกกำลังกายที่ที่หนุกหนานแน่นอนครับ
He is the monarch of Thailand. We pay respect to him and his anthem before we watch a flick at the cinema.
ถามเคาน์เตอร์เลย ไปถามเคาน์เตอร์ล็อบบี้เลยลูก ไปถามล็อบบี้เลยคุณอะ
An abandoned cart lines right by a soccer pitch.
There's a hoop but no net left. มี มีเขาเรียกว่าอะไรอะห่วง แต่ไม่มีเน็ตแล้ว ก็ใช่ไงนี่ไม่มีเน็ตเนี่ย โอเค Yes.
Here you will see many different games and rides. Did you know that is Dutch Mill, not Dutch Mill, right behind the huge yellow rubber animal next to the artificial cactus? When there is a nice breeze, it start to take.
หลังเป็ดเหลือง ข้างกังหัน หลังกระบองเพชร
ถูก
ตัว R
กิจกรรมสนุกๆ ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ สัปดาห์หน้ามาชมกันต่อ
ขอสามขั้น
ขาสั่นแล้ว โอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋า
วันนี้เรียกเป็น Exclusive Party